ตอนนี้หกโมงสี่สิบหกนะครับ เติมฮอร์โมนไว้ตอนสิบโมงครึ่ง ขณะนี้ผ่านไปประมาณหกชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองเจาะดู ว่าน้ำยางจะออกไหมนะครับ เติมไว้หกชั่วโมง น้ำยางไหลปกตินะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูว่าจะได้ปริมาณน้ำยางเท่าไหร่ครับผม เมื่อเราเจาะและให้ฮอร์โมนอย่างสม่ำเสมอนะครับ เมื่อเข้ารอบในการเจาะและการเติมฮอร์โมนเนี่ย เราขยับเวลาเติมฮอร์โมนแล้วทิ้งไว้หกชั่วโมงแล้วเจาะเนี่ย จากการทดลองเนี่ยผลผลิตออกมาเป็นที่น่าพอใจ นั่นหมายความว่าเมื่อเราเจาะอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เราเติมฮอร์โมนไว้หกชั่วโมงเนี่ยสามารถเจาะได้เลยเมื่อเข้ารอบการเจาะนะครับ กวนน้ำกรดนะครับ แล้วก็นำยางก้อน เข้ามาจุ่มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนถ้วยด้วย เพราะว่า ยางมันมีปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับ มันจะล้นถ้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการจุ่ม แล้วก็เปลี่ยนถ้วยสำรอง แบบนี้ครับ ครับผม สวัสดีครับ